ตลอด เจ็ด ปี MG มุ่งมั่นพัฒนารถยนต์ทุกรุ่นด้วยความตั้งใจ และอยากให้คนไทยทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้ใช้รถยนต์คุณภาพดี สวย ราคาเข้าถึงง่าย และได้รับบริการด้วยความเอาใจใส่ จากความเชื่อมั่นของลูกค้า และการตอบรับอย่างอบอุ่น MG มุ่งมั่นที่จะสร้างมาตรฐานใหม่ ให้อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอย่างต่อเนื่อง เพราะ MG เชื่อว่าสปิริตบนสนามแข่ง สามารถให้คนไทยเป็นเจ้าของได้ mg หก คือปรากฏการณ์แห่งขุมพลัง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบส่งพลัง มาพร้อมซันรูฟที่เปิดมุมมองใหม่ และระบบรักษาความปลอดภัยชั้นสูงภายในรถยนต์ MG เข้าใจดีว่าความสะดวกในการได้รับ service ที่ดี คือสิ่งที่คนไทยต้องการ MG Mobile Service และศูนย์บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงได้ถูกเปิดตัวขึ้นเพื่อตอบความต้องการนั้น
จียินดีให้บริการค่ะ
MG มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคโนโลยีที่ช่วยให้คนไทยกับรถสามารถสื่อสารกันได้ ระบบ telematics จึงได้ถูกบรรจุลงในรถยนต์ MG ให้คนไทยได้สัมผัสเป็นครั้งแรก สีสันแบบเดิมๆ ที่ใครๆก็มีได้ คือสิ่งที่ MG ได้ทลายข้อจำกัดลง ด้วยการเปิดตัว mg สาม มาตรฐานใหม่แห่งการขับขี่ที่สนุกและโดดเด่น ด้วยสี two-tone เพื่อให้คนไทยได้มีทางเลือกใหม่ๆ mg ห้า ได้เปลี่ยนนิยามใหม่ให้รถยนต์ขนาดเล็กสามารถมีเครื่องยนต์ทรงพลังระดับเทอร์โบได้ mg gs คือครั้งแรกที่รถยนต์ประเภท ซี suv ก้าวข้ามลิมิตเดิมๆ โดยมีอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง แปดจุดสอง วินาที การเปิดตัว mgzs ได้ทลายทุกข้อจำกัดของรถยนต์ประเภท suv โดยการสร้างมาตรฐานใหม่ที่โดนใจกว่า กับระบบ iSmart สมองกลปฏิบัติการอัจฉริยะ ที่สามารถสั่งเปิดปิดแอร์ภายในรถยนต์ผ่านโทรศัพท์มือถือ และครั้งแรกของโลกกับระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย
Hello M G.
และ Panoramic Sunroof mg สาม Minor Change ไม่ใช่แค่การปรับโฉม แต่เป็นการเพิ่มความสามารถที่ไร้ขีดจำกัดในรถยนต์ขนาดเล็ก ให้ขับสนุกมากกว่าเดิมด้วยระบบ iSmart การเปิดตัวของ mgzs phev คือการกำหนดนิยามใหม่ของรถยนต์ อี วี ที่คนไทยสามารถเข้าถึง และเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น MG ได้เพิ่มรถยนต์รุ่นต่างๆ เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้า mg hs คือการยกระดับมาตรฐานในรถยนต์ระดับ ซี suv ครั้งใหม่ ด้วยการออกแบบที่สง่างามเป็นเอกลักษณ์ รวมถึงฟีเจอร์ยอดนิยมอย่าง Panoramic Sunroof เพื่อครอบคลุมความต้องการเชิงพาณิชย์ที่หลากหลาย MG ได้ทำการเปิดตัว mg v แปดสิบ และ mg Extender กระบะพันยักษ์ที่ให้มากกว่าความแกร่ง แต่เต็มไปด้วยสมรรถนะที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริง MG ได้ขึ้นมาเป็นผู้นำคนสำคัญในตลาดรถ suv ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในรถยนต์ประเภท suv ของประเทศไทย บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีต่อแบรนด์ MG และด้วยยอดขายของ MG ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่อง คือบทพิสูจน์แห่งความมุ่งมั่นในการสร้างความแตกต่าง และจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวไปสู่แบรนด์รถยนต์แห่งอนาคตของคนไทยต่อไป